เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ แต่วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดรีโพสต์ของในตัว ทวิตเตอร์ กันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm-ska ดอท คอม กันเนาะที่ในตัวของเว็บไซต์เขาจะมีเราได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาก็อาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดเข้ามากันได้ที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่ตรงนั้นนี้ อ่ะแล้วก็ได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราแบบนี้เพื่อทำการสมัครนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ก็ได้มีสมาชิกกันอยู่แล้วไอ้ที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานตรงด้านนี้กันได้เนาะแล้วพูดวนทำไมเนาะแต่ว่าจะบอกด้วยนะว่าเผื่อสำหรับใครที่มีบัญชี Google อยู่ว่าสามารถจะเลือกและทำการสมัครตรงด้านนี้กันได้ด้วยหรือว่าถ้าใครได้สมัครกันไปแล้วตามที่บอกกันไปเมื่อกี้ก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานตรงด้านนี้ไปเลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm-ska ดอท คอม กันเนาะที่ในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกเขาจะเป็นอย่างนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าเข้าทำการตามกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้สำหรับเราที่จะเพื่อมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันเนาะนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนใดได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วยอดอาจจะไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้หรือว่าเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกก็ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้กันอยู่แล้วแต่อยากที่ได้เติมเงินก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้ไปได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามาครั้งแรกที่ในส่วนของการเติมเงินที่ในหน้าต่างตรงด้านนี้เขาก็จะมีหน้าต่างเหมือนการเติมเงินแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและมาเติมเงินกันได้ แล้วก็แถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่ได้กดเข้าไปที่สองช่องทางเขาได้ขึ้นช่องทางเข้ามาเป็นแบบนี้สามช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันได้เพื่อให้ทำการเติมเงินหากเราสนใจสำหรับช่องทางไหนในการที่จะเติมเงินช่องทางไหนก็เข้ามากันแล้วก็เลือกการเติมเงินกันไปตามช่องทางวิธีนี้ง่ายก็จะมีการเติมเงินกันได้แบบง่ายกันได้แล้ว หรือว่าถ้ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วหรือว่าได้เติมเงินไปเสร็จแล้วอ่ะยอดเงินอาจจะมีกันอยู่แล้วก็สามารถได้กดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้กลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลยเราได้มาเลือกที่หมวดหมู่เนาะแล้วเราก็เลื่อนหาดูในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดรีโพสต์ของในทวิตเตอร์เนาะเราก็มาเลื่อนหาดูเลยเขาได้อยู่ตรงนี้เลยก็เมื่อกี้ได้อยู่แถวๆนี้เราก็อยู่ตรงนี้ให้ได้กดกันไปอ่าพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่เราก็จะมาเลือกบริการอ่าแล้วบริการตรงนี้ก็ได้เป็นบริการในการรีโพสต์ของ ทวิตเตอร์ เราเนาะเราก็จะเลือกไปอันนี้เลยแล้วกันก็กดกันไปอ่าแล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้ดีๆให้เราได้กดกลับมาที่ตัวของทวิตเตอร์ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์และในหัวทวิตเตอร์เราจะมาให้ลิงก์มาวางและพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนเธอการทำการเพิ่มกันไปแต่ถ้าได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้ในคำสั่งซื้อของเราเขาจะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูได้แบบนี้เลยและแถมในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถได้เช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยแค่ได้กดมาที่ตรงนี้ที่คำว่าประวัติการซื้อ อ่ะว่าพอได้กดมาแล้วที่ส่วนหน้าต่างของประวัติการซื้อที่ในหน้าต่างตัวตอนนี้เขาที่มีหน้าต่างในการแจ้งบอกยอดและสถานะแบบนี้ให้กับเราได้ดูได้แบบนี้เลยว่าอย่างออเดอร์ได้ทำการเข้าไปเมื่อกี้เนาะก็เป็นการแจ้งบอกกันมาเลยว่าอ่ะรอดำเนินการอยู่หรือว่าอะไรยังไงเราก็รอกลับไปก่อนได้เลยเราจะคู่ไม่ใจร้อนเนี่ยซึ่งถ้าผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วในตัวของเว็บไซต์อ่ะแล้วก็กำลังใช้งานกันอยู่ในตอนนี้ยอดออเดอร์อาจจะมีปัญหาหรือว่าขัดข้องหรือว่ายังไงอ่ะหรือว่ากำลังใช้งานกันไปอยู่อย่างเมื่อกี้เนาะก็อาจจะสั่งซื้อผิดแล้วว่าเกิดขัดข้องอะไรยังไงท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตัวนี้กันได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะหากใช้งานหรือว่าเกิดขัดข้องในการใช้งานของตัวเว็บไซต์ก็แค่ได้กดเข้ามาคณะที่ส่งตัวตรงด้านนี้ แล้วทีนี้ก็มาพิมพ์หัวข้อและข้อความตรงด้านนี้กันไปแล้วก็ได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วกดส่งตัวไปตรงนี้ง่ายก็จะเป็นการแจ้งและให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขัดข้องแต่ก็สนใจที่ต้องมาแนะนำให้กับเพื่อนๆเข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้ก็ไปได้ที่คำแนะนำเพื่อน อ่ะเราได้เข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนตรงด้านนี้แล้วทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนเราคนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในที่ตัวเว็บไซต์เพื่อนี้ง่ายๆจะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของเรากันแล้วหรือถ้าใครที่ได้สั่งซื้อกันไปอยากจะดูยอดกันมากกว่ายอดขึ้นมาหรือยังก็ลองกลับมาดูกันได้ที่ส่วนของโพสต์ทวิตเตอร์นะว่ายอดเขาขึ้นมาให้กับเราหรือยังอ่ะก็ของเดิมนะในส่วนของตรงรีโพสต์เขาก็ขึ้นไปอยู่ที่สองเราก็จะลองรีหน้าจอกันดูดีกว่าว่าเขาขึ้นมาให้กับเราหรือยัง อ่ะก็เหมือนเขาว่าเอ่อไม่ได้ขึ้นมาทันทีแล้วเราก็ต้องรอเขาไปก่อนหรือมันจะครบเนี่ยไม่ใจร้อนเพราะในการสั่งซื้อในบางทีสั่งซื้อกันไปเขาอาจจะขึ้นมาสักทีละหนึ่งทีละสองคือเป็นเรื่อยจนครบจำนวนหรืออาจจะไม่ขึ้นเลยแล้วต้องรอตามเวลาจำนวนไปก่อนแบบว่าสิบนาทียี่สิบนาทีของออเดอร์ได้ได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วเขาขึ้นมาทีเดียวยังไงก็รอไปก่อนเนาะหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักครึ่งจำนวนของที่เราได้สั่งซื้อกันไปแหละขึ้นมันก็ขึ้นผสมทบหรือว่ายังไงก็รอไปก่อนอย่างวันนี้ก็จะรอเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปหรือไม่ให้เสียเวลาของท่านผู้ชมก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะเลยเราก็คิดถึงกันแล้วกัน ก็แล้วก็เป็นมาจากเมื่อกี้เราที่เราทำการคุยกันไปแต่ก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดรีโพสต์ในตัวโพสต์ทวิตเตอร์ของเราหรือว่าในแพลตฟอร์มของ X ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นเรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะเอาเพิ่มขึ้นมาจากของเดิมที่สองก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งและสองแล้วแล้ววิธีการขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยเพื่อสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามาดูไปแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์กันได้เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้าทำตามขั้นตอนที่ไม่ได้ยากเลยเลยในการขั้นตอนในการทำเนาะอ่ะใครที่สนใจจะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาตามก็เข้ามากันได้เลยแบบตรงหัวใจหรือหากได้เข้ามาใช้งานตามๆกันแล้วเกิดมีปัญหาก็ยังสามารถที่จะไปแก้ปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหากันมีกันได้ ในตัวของตัวเธอเราได้สอนกันไปเนาะหรือว่าสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้าใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาในการขัดข้องหรือว่ายังไงได้ดูคลิปไปดูถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ถ้าหากว่าพูดอะไรผิดไปสำหรับฝ่ายต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยหรือถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจเรื่องจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ